Hello, student.
Hello, teacher.
How are you today?
I'm fine.
I'm fine too. And I'm so excited to talk about you, everyone. Today we will learn about
ผักสวนครัวรั้วกินได้
โอเค วันนี้นะคะเราจะมาเรียนในเรื่องของผักสวนครัวรั้วกินได้เนาะ ซึ่งจำได้ไหมคะว่าคาบก่อนเนี่ยเราเรียนกันไปในเรื่องของผลไม้แล้วเนาะ ดังนั้นวันนี้เราจะมาเรียนในเรื่องของผักสวนครัวนั่นเอง ซึ่งจุดประสงค์ของเรานะคะก็จะมีบอกชนิดแล้วก็บอกประโยชน์ของผักสวนครัวได้ จากนั้นเนี่ยก็ยกตัวอย่างแล้วก็ปฏิบัติตามสารภาพบทบาท สิทธิเสรีภาพแล้วก็หน้าที่พลเมืองดี และ3ก็คือออกแบบแปลงผักสวนครัวได้และ4ก็คือเรื่องของการออกเสียงสะกดคำเช่นที่เราทักทายกันไปเมื่อครู่นี้เนาะใครจำได้บ้างว่าคำว่าผลไม้ที่เราได้เรียนไปเนี่ยมีคำว่าอะไรบ้างคะ
Mango.
Apples, orange, yeah, watermelon โอเคค่ะ ดังนั้นก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนนะคะ เดี๋ยวครูจะให้เราเล่นเกมเนาะ ซึ่งแบ่งออกเป็น 2 กลุ่มค่ะ5 กับ 4 ก็ได้มา แล้วก็ส่งตัวแทน 1 คนมา ส่งตัวแทน 1 คนจับกลุ่มได้แล้วใช่ไหมจับกลุ่มได้ยังคะโอเค ตัวแทน 1 คนค่ะ มาหนึ่งคนค่ะครูจะให้ทั้งสองคนนะ ดูคำนี้แล้วก็ไปกระซิบบอกเพื่อนข้างๆไล่กันไปจนคนสุดท้ายแล้วให้เขาคนสุดท้ายเนี่ยมาเขียนคำศัพท์นะคะคำนี้ค่ะ5 4 3 2 1โอเคเอารีบมาเขียนนะ มีคะแนนนะคะ อย่าโกงอย่าโกงเอาเร็ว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 ได้ไหมได้ไหมเอาเร็วเร็วรีบๆออกมาเร็วจะหมดเวลาแล้วชอบชอบ
อ๋อเดี๋ยวก่อน
อันนี้อะไรตัวโอใช่ไหมอ่านว่าอะไรคะ
Morning glory.
Morning glory เนาะแปลว่าอะไร
ผัก
ผักบุ้งผักบุ้งเนี่ยก็เป็นผักริมรั้วเนาะอย่าเพิ่งไปคนถัด เราก็จะเป็นไม้ต่อไปในการบอกคำศัพท์เพื่อนนะคะ อ่ะ คำนี้ โอเค 5 4 3 2 1โอเคค่ะ ไปบอกเพื่อนกลุ่มเรา เอ้ย เอาเร็วๆได้ไหมเพื่อนได้แล้วนะ กลุ่มหนึ่งได้แล้วนะ
I O N I O N I
ไอ
N
โอเคเสร็จแล้วคำนี้อ่านว่าอะไรคะเด็กๆ
Spring onion
spring onion ใช่ไหมแปลว่าอะไรคะใครรู้คำตอบ
ต้นหอม
ต้นหอมเนาะโอเคเก่งมากนี่ก็คือคำศัพท์นั่งที่ได้ค่ะลูกเชิญนั่งที่ค่ะ นี่ก็คือคำศัพท์ของผักสวนครัวเนาะซึ่งเด็กๆก็จะได้รู้จัก ผักสวนครัวไปคร่าวๆแล้วเนาะทั้งคำศัพท์แล้วก็ความหมายดังนั้นเนี่ยวันนี้ก็จะให้เด็กๆเนี่ยระดมความคิดเกี่ยวกับเรื่องของประโยชน์ของผักสวนครัว นะโดยให้นักเรียนเนี่ยจับกลุ่มกันใช้กลุ่มเดิมก็ได้ค่ะแล้วก็ ระดมความคิด5นาทีเดี๋ยวครูจะมาดูว่าเด็กๆคิดยังไงนะคะ
เสร็จแล้วค่ะหนูรู้ประโยชน์แล้วค่ะ
โอเคค่ะ ไหน เสร็จแล้วใช่ไหม
เสร็จแล้วครับ
แล้วค่ะ
โอเคค่ะ งั้นครูจะให้นักเรียนเนี่ยช่วยกันระดมความคิดนะคะ ว่าผักสวนครัวเนี่ยมีประโยชน์ยังไงบ้าง ไหนคะกมลลักษณ์
หนูคิดว่าประโยชน์ของผักสวนครัวก็คือการที่เราได้มีผักปลอดสารพิษได้มีกินมีใช้ค่ะ
แล้วก็ประโยชน์อะไรอีกคะ
สามารถเอาไปขายได้ครับได้เงิน
โอเค
ให้สารอาหารที่ดีแก่ร่างกาย
โซเฟียคะ โอเคค่ะ ช่วยรักษาอะไรได้บ้างคะ
มีบำรุงสายตาด้วย ใช่ค่ะ
มา
บำรุงสายตาค่ะ
อ่า เก่งมาก
ขับถ่ายด้วยค่ะ หัวใจ
ไหน มีใครรู้อะไรอีกไหมคะ
อ่า
ถ้าปลูกเองลดค่าใช้จ่ายในบ้านได้ค่ะ
โอเค เก่งมากค่ะ
แก้อกหักฟกช้ำดำเขียวด้วยค่ะ
โอเค
ช่วยป้องกันมะเร็งก็ได้ค่ะ
อ่า
แต่นี่กินไม่เห็นขาวสักทีเลย
อืม โอเคค่ะ เห็นไหมว่าผักสวนครัวที่เราปลูกเนี่ยมีประโยชน์มากมายเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอเค งั้นเดี๋ยวครูเนี่ยจะให้นักเรียนทำใบงานออกแบบแปลงผักนะคะ ไหนลงมือทำเลยค่ะ โอเค เสร็จแล้วนะคะครูจะให้ออกมา present หน้าชั้นเรียนนะคะ กลุ่มละ1คน เชิญเลยค่ะ เชิญค่ะณกมล
การออกแบบแปลงผักสวนครัวของกลุ่มพวกเรานะคะ ก็คือมีวิธีปลูกผักโดยการขุดหลุมเล็กๆตรงกลางค่ะ แล้วก็หยอดเมล็ดพันธุ์ลงไปประมาณ 3-4 เมตร แล้วก็ใช้ดินกลบเมล็ดที่หยอดลงไปในหลุมค่ะ แล้วก็ คลุมด้วยผ้าหรือว่าฟางนะคะ แล้วก็รดน้ำเช้ากับเย็นค่ะ ส่วนประโยชน์ที่ได้ของผักสวนครัวของกลุ่มเราก็คือบำรุงโลหิตค่ะ แล้วก็รักษาโรคโลหิตจาง ช่วยในการขับปัสสาวะ ได้ผักสวนครัวที่ปลอดสารพิษ แล้วก็ประหยัดค่าใช้จ่ายในครัวเรือนค่ะ
เก่งมากต่อไปกลุ่มใครคะ
ค่ะสำหรับกลุ่มของพวกเรานะคะ ก็ออกแบบแปลงผักสวนครัวนะคะ ผักคะน้านะคะ วิธีการปลูกผักคะน้านะคะ ใส่กาบมะพร้าวลงไปในก้นกระถาง แล้วก็ใส่ดินลงไปตามด้วยปุ๋ยหมักนะคะ แล้วก็หยอดเมล็ดคะน้าลงไป แล้วก็รดน้ำเช้าเย็นค่ะ ส่วนประโยชน์ของผักคะน้านะคะ ช่วยป้องกันโรคมะเร็ง ช่วยป้องกันการเกิดโรคโลหิตจาง แล้วก็ช่วยป้องกันการเกิดโรค ต้อกระจกค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะต่อไป อ่า
ค่ะกลุ่มพวกเรานะคะเลือกการปลูกผักบุ้งค่ะ ซึ่งการปลูกผักบุ้งนะคะ จะต้องมีการเตรียมเมล็ดพันธุ์โดยการนำเมล็ดนะคะ ไปแช่น้ำก่อนอย่างน้อย 2 วันนะคะ แล้วก็เลือกพื้นที่ที่มีแสงแดดที่รำไรนะคะ แล้วก็นำเมล็ดนะคะ ไปปลูกลงดินปิด หลุมค่ะ แล้วก็นำฟางมากลบแล้วก็รดน้ำค่ะ ซึ่งประโยชน์ของผักบุ้งนะคะ คือที่รู้กันสำคัญเลยนะคะ ก็คือการบำรุงสายตาค่ะบำรุงโลหิต แล้วก็เสริมภูมิคุ้มกันให้ตัวเองด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะเก่งมาก
ค่ะนักเรียนจากวันนี้ที่เราเรียนมาเนี่ยเราได้ความรู้เรื่องอะไรบ้างคะไหนใครช่วยบอกครูหน่อย ผัก ประโยชน์ของผักสวนครัวค่ะมีผักอะไรบ้างคะที่เรียนมาผักบุ้ง ผักชีผักบุ้งนี่ช่วยอะไรนะคะช่วยเรื่อง บำรุงสายตาเก่งมากแล้วผักอะไรนะผักชีผักชีช่วยเรื่องอะไรนะคะ บำรุงโลหิต แล้วมีอะไรอีกคะ
การออกแบบแปลงผัก
อ๋อออกแบบแปลงผัก
วิธีการปลูกผักด้วยครับบางขั้นตอน
ใช่ค่ะวิธี บางพืชพันธุ์เนาะก็ต้องเอาเมล็ดไปแช่น้ำก่อนนะคะบางอันก็ต้องเอาไปเพาะก่อนมาลงหลุมปลูกเนาะ
หนูได้คำศัพท์ภาษาอังกฤษด้วยค่ะคุณครู
ใช้คำว่าอะไรคะ
Spring
Spring onion แปลว่าอะไรคะ เก่งมากอีกคำหนึ่งนะคะ
แล้วก็ได้การสะกดคำครับ
การสะกดคำเก่งมาก สำหรับวันนี้นะคะก็ครูก็ขอจบ ไว้แต่เพียงเท่านี้ส่วนคาบหน้าก็มาเจอกันใหม่นะคะขอบคุณค่ะ
เรียนเคารพ
Thank you.